สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิบูลนิวส์วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทุกคนรู้จักโรงเรียนวัดพิบูลสันธรรมกันไหมคะ ค่ะ รู้จักโรงเรียนวัดพิบูลไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ พอดีลูกสาวก็เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ เรียนมา2 ปีแล้วค่ะ
รู้จักค่ะ ขายของอยู่นี่ทุกวันค่ะ
รู้จักครับ อยู่9 กิโลครับ
รู้จักค่ะ มาขายของทุกวันเลยค่ะ รู้จักตั้งแต่เป็นแม่ครัวเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาขายของที่โรงเรียนค่ะ
แล้วโรงเรียนวัดพิบูลสัณหธรรมเขามีอะไรดี ค่ะขอสอบถามผู้ปกครองค่ะทำไมส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียนวัดพิบูลคะ
ใกล้บ้านค่ะ แล้วก็ ร่มรื่นแล้วก็ปลอดภัยดี
โรงเรียนวัดพิบูลมีอะไรดีคะ
อาหารอร่อยมากค่ะ
เรียนวัดพิบูลมีอะไรดีคะ
ครูใจดีค่ะฮ่าฮ่าคุณครูใจดี
โรงเรียนวัดพิบูลมีอะไรดีคะ
ครูสวยครับ
บอกให้ก็ได้ โรงเรียนวัดพิบูลสัณหธรรม เขามีนวัตกรรมพิบูลโมเดล โดย P Participation การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย H High Performance Organization การบริหารองค์กรสู่ความเป็นเลิศ I Innovation นวัตกรรมการเรียนรู้ B Benchmarking การเทียบเคียงองค์กร U Unity ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน N Network การสร้างเครือข่าย S Sufficiency Economy หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ S Safety ความปลอดภัยในสถานศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวปัทมาเผือกสีทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพิบูลสัณหธรรม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวจุฑามาศ เตชะพิญญาวัฒน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวผลิตาใจเที่ยงแท้ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสุกัญญา เลียวรักสกุล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายอเนก มุกดา รูปแบบการบริหารงานด้วยนวัตกรรมพิบูลโมเดล มีกระบวนการดังต่อไปนี้ P Participation คือการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรศาสนา และองค์กรเอกชนอื่น ๆ ที่เข้ามาร่วมผลักดัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา ให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน H High Performance Organization การบริหารองค์กรสู่ความเป็นเลิศ คือการที่มีเป้าหมายและนโยบายที่ชัดเจน ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และการพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพ สู่ความเป็นเลิศในยุค 4.0 I Innovation นวัตกรรมการเรียนรู้การบริหารจัดการของสถานศึกษา ในการพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานการศึกษาของชาติ โดยการจัดทำนวัตกรรมในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมการจัดการของสถานศึกษา นวัตกรรมการเรียนการสอนของผู้สอนและผู้เรียน และสามารถเป็นต้นแบบให้กับสถานศึกษาอื่นๆได้ B Benchmarking คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับองค์กรที่ประสบความสำเร็จ เพื่อพัฒนาตนเอง และแสวงหากลยุทธ์ต่างๆ ในการพัฒนาองค์กรของเราอย่างก้าวกระโดด U Unity คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในองค์กร มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน มีความรัก ความสามัคคีของคนในองค์กร และจับมือกันในการที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อพัฒนาสถานศึกษาของเราให้มั่นคงและยั่งยืน N Network หรือเครือข่ายของการเชื่อมโยงคนในองค์กรและนอกองค์กร ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร กิจกรรม และคอยสนับสนุนอำนวยความสะดวกในการพัฒนางาน หรือร่วมกันแก้ไขปัญหา เพื่อให้องค์กรบรรลุผลสำเร็จ S. Sufficiency Economy หรือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนวัดพิบูลสารธรรม นำโดยผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ได้นำเอาหลักการ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขมาปฏิบัติ ได้แก่ ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และเงื่อนไขรอบรู้ มีคุณธรรม มาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง S. Safety ความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการจัดทำคู่มือแผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อมทำความเข้าใจ ระหว่างคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง รวมไปถึงภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือเมื่อเผชิญกับภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ จากรูปแบบการบริหารโรงเรียนด้วยพิบูลโมเดล พัฒนา 4G สู่โรงเรียนคุณภาพ ดังนี้ G ที่ 1 Good Management การบริหารจัดการที่ดี โรงเรียนวัดพิบูลสารธรรม ภายใต้รูปแบบการบริหารงานด้วยพิบูลโมเดล ส่งผลให้สถานศึกษา ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก สมส รอบ 4 และการประเมินความโปร่งใสในสถานศึกษา ITA ออนไลน์ ระดับ A G ที่ 2 Good Administrator ผู้บริหารที่ดี ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีทัศนคติ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล Good Governance มีคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ได้รับรางวัล ครุชนคนคุณธรรม ปีการศึกษา 2566 ระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหาร และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า สคร ประเภท ผู้บริหารปลอดอบายมุข G ที่ 3 Good Teacher ครูที่ดี ครูโรงเรียนวัดพิบูลสารธรรม เป็นผู้มีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างแท้จริง ทุ่มเท เสียสละ จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตตรวจราชการที่ 8 ได้รับรางวัลระดับทอง รางวัลครูที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผู้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยี และประเภทครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยี ในระบบ OBEC Content Center รางวัลห้องเรียนต้นแบบ โครงการห้องเรียนคุณภาพ รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลครูดีศรีชน3 G ที่ 4 Good Student นักเรียนที่ดี นักเรียนโรงเรียนวัดพิบูลสารธรรม เป็นผู้มีความสมบูรณ์ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้ มีคุณธรรม ตรงตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ วิชาการดี มีคุณธรรม นำความดี ตอบแทนสังคม จนได้รับรางวัลเป็นที่น่าภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ รางวัลในการประกวดภาพยนตร์สั้นในโครงการโรงเรียนวิถีพุทธสพฐ.ปี 2566 ระดับดีเยี่ยม รางวัลในการแข่งขันโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางการคิดเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยกระบวนการโต้วาที รางวัลระดับเหรียญทองแดง รางวัลในการแข่งขันวิชาวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษาในการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติประจำปี 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษารางวัลเหรียญทองแดง และนอกจากนั้นยังมีรางวัลอีกมากมายในการเข้าร่วมแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ด้วยรูปแบบการบริหารโรงเรียนพิบูลโมเดลทำให้เกิดการพัฒนา 4G สู่โรงเรียนคุณภาพ โดยมีหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล รวมทั้งมีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เพื่อให้ได้ผู้เรียนที่มีคุณภาพ คือเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะเทียบเคียงมาตรฐานสากล ดังปรากฏเป็นผลรางวัลต่างๆ มากมาย รางวัลองค์กรคุณภาพต้นแบบประจำปี 2566 รางวัลสื่อสร้างสรรค์โครงการโรงเรียนวิถีพุทธประจำปี 2566 ระดับดีเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน การได้รับการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว รางวัลเชิดชูเกียรติโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติระดับดีเยี่ยม รางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศระดับดีเด่น รางวัลสถานศึกษาที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังพิบูลนิวส์และพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา